โรงเรียนบ้านหนองเม็ก ขอต้อนรับเจ้าหน้าที่ ซี ซี เอฟ และมูลนิธิป้าทองคำด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ยินดีต้อนรับเจ้าหน้าที่ มูลนิธิ ซี ซี เอฟ และผู้สนับสนุน มูลนิธิป้าทองคำ สู่โครงการโรงเรียนสีเขียว เพื่อการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองเม็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร ด้วยความยินดียิ่ง จากการที่มูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน จังหวัดมุกดาหาร และมูลนิธิป้าทองคำ ร่วมออกแบบและพัฒนาโครงการโรงเรียนสีเขียวเพื่อการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย เพื่อเน้นการแก้ปัญหา ในด้านความมั่นคงทางอาหาร การจัดการสิ่งแวดล้อม และการเสริมทักษะอาชีพให้เยาวชน รวมถึงการส่งผ่านความรู้และชุดประสบการณ์สู่ชุมชน เพื่อให้เกิดการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีในภาพรวม โดยเลือกโรงเรียนบ้านหนองเม็กเป็นพื้นที่ต้นแบบ โรงเรียนบ้านหนองเม็ก มีเป้าหมายการดำเนินงานเกษตรบนพื้นที่เล็กๆ เป็นการทำเกษตรผสมผสาน
ส่วนนี้ก็คือสวนมะเขือเทศค่ะ
แบ่งพื้นที่ปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และแหล่งน้ำ เพื่อสร้างแหล่งอาหารปลอดภัย ตามขนาดของพื้นที่ โดยผลที่เกิดจากการดำเนินโครงการมีดังนี้ หนึ่ง มีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ และเลี้ยงปลานิลในคลองไส้ไก่ สอง มีการปลูกผักสวนครัว เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วพลู ฟัก ฝรั่ง เป็นต้น สาม มีการเลี้ยงเห็ดนางฟ้า และเห็ดฟาง สี่ การทำปุ๋ยหมัก โดยรายการที่ส่งเข้าโครงการอาหารกลางวัน เช่น ปลาดุก เห็ดนางฟ้า ผักสวนครัว ฟัก และถั่วฝักยาว ซึ่งมีรายได้จากการจำหน่ายให้โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการกิจกรรมที่ หนึ่ง การจัดแปลงเกษตรที่เหมาะสมกับพื้นที่และทักษะ การทำเกษตรอินทรีย์เพื่อสร้างอาหารปลอดภัย จำนวน สามสิบห้า คน เรื่องการจัดการพื้นที่แปลงเกษตรในพื้นที่ให้เหมาะสม และการทำเกษตรอินทรีย์ และหลักทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ครูได้มอบหมายให้นักเรียนแต่ระดับชั้น ดูแลเขตรับผิดชอบพื้นที่แปลงเกษตรของตนเอง ได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จะดูแลสวนพอเพียง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ดูแลสวนผสมผสาน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ดูแลสวนเกษตรเศรษฐกิจ เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกพืชผัก และทำการเกษตรอินทรีย์ นำผลผลิตที่ได้เข้าในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน จัดอบรมให้ความรู้การทำเกษตรอินทรีย์ ผสมผสานให้กับนักเรียน ม หนึ่งถึงสาม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ การทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสาน และแนวทางการทำเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดภัย และได้วางแผนดำเนินการและการดูแลแปลงเกษตรอินทรีย์ เกษตรผสมผสาน โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้ และดำเนินการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อจะได้ปุ๋ยหมักสำหรับใช้บำรุงพืชผักที่แปลงปลูก เกษตรอาหารปลอดภัย นักเรียนทุกระดับชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้ร่วมกันดูแลพื้นที่แปลงปลูกผักในพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง เริ่มตั้งแต่การวางแปลนแปลงปลูกผัก ระบบน้ำขุดแปลงปลูกพืช ทำอุโมงค์ไม้เลื้อย โรงเพาะเห็ด ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดพ่นน้ำหมัก ตามหลักการทำเกษตรอินทรีย์ การดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ น่ามอง จัดกิจกรรมการคัดแยกขยะ จัดทำถังขยะแต่ละประเภท วางตามจุดต่างๆในโรงเรียน ขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์ เศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหาร ก็จะนำไปทำน้ำหมักชีวภาพ สำหรับขวดแก้วและขวดพลาสติก จะมีที่รวมเป็นธนาคารต่อไป พร้อมทั้งกิจกรรมเพาะกล้าไม้มหาสนุก ให้เด็กนักเรียนได้เพาะกล้าไม้ยืนต้น ไม้ป่า เพื่อจะนำไปปลูกในบริเวณโรงเรียน โดยทำกิจกรรมต้นไม้ปลูกรัก กิจกรรมที่หก เพาะเห็ดฟางและเห็ดนางฟ้าภูฐาน จัดให้มีการปรับปรุงโรงเพาะเห็ด เพื่อนำก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานมาดูแล เพื่อใช้เป็นฐานการเรียนรู้สำหรับนักเรียน จัดทำฐานข้อมูลสุขภาพนักเรียน และข้อมูลบัญชีผลผลิต ดำเนินการบันทึกข้อมูลสุขภาพโภชนาการของนักเรียน เพื่อใช้เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพของนักเรียน ก่อนเริ่มมีโครงการ ระหว่างดำเนินโครงการ และหลังดำเนินโครงการ มีการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพดีขึ้นมากน้อยเพียงใด และได้มีการจัดเก็บข้อมูลผลจากการดำเนินงานโครงการ ที่เป็นมูลค่าที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนการดำเนินงานต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุดารัตน์สุเทวีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิชาหัสสำริดค่ะ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านหนองเม็ก วันนี้จะพามาชมสวนผักผสมผสานตามโครงการโรงเรียนสีเขียว เพื่อรับความมั่นคงทางอาหาร และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย ซึ่งก็จะมีผักมากมายหลายชนิด
หนูและเพื่อนๆได้ดูแลแปลงผักที่รับผิดชอบร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักรดน้ำ ใส่ปุ๋ย ถอนหญ้า และฉีดพ่นน้ำปุ๋ยหมักชีวภาพทำให้ผักของพวกเราสวยงาม พวกเรารู้สึกภูมิใจที่เห็นผักของพวกเราเจริญเติบโต และยังสามารถนำไปเป็นอาหารกลางวันได้อีกด้วยค่ะ
กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาและแปรรูปอาหารจากพืชผักอินทรีย์ มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าร่วมอบรม นักเรียนที่ผ่านการอบรมได้รับความรู้การแปรรูปอาหารและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แกนนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง รับผิดชอบการทำกล้วยฉาบ มันฉาบปากรส ได้แก่ รสธรรมชาติ รสหวาน รสหม่าล่า รสปาปริก้า และรสชีส แกนนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง รับผิดชอบการทำน้ำสมุนไพร เช่น น้ำใบเตย น้ำกระเจี๊ยบ น้ำอัญชันตะไคร้มะนาว เป็นต้น กิจกรรมอบรมให้ความรู้การดูแลเห็ดและการแปรรูปอาหารจากเห็ด มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เข้าร่วมอบรม นักเรียนที่ผ่านการอบรมได้รับความรู้การดูแลเห็ดและการแปรรูปอาหารจากเห็ด โดยมีแกนนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รับผิดชอบการทำแหนมเห็ด น้ำพริกเห็ด แหนมคลุกเห็ด กิจกรรม Big Cleaning Day นักเรียนอาสาพัฒนาโรงเรียนเก็บใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการขยะในโรงเรียน นำใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก สามารถนำไปใช้ในแปลงเกษตร และทำดินปลูกใส่ถุงไว้ใช้ในการเพาะปลูก และการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้จัดการพื้นที่เกษตรปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนมีศูนย์อำนวยการการเรียนรู้จัดการพื้นที่เกษตรปลอดภัยในโรงเรียนที่เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้เกษตรปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองเม็ก มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น การทำน้ำหมัก การจัดพื้นที่การเกษตรที่ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ได้แก่ ผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ผู้ปกครอง นักเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตและเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน มีความรัก ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตน โดยได้ขยายผลการเรียนรู้สู่ชุมชน จัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้โครงการโรงเรียนสีเขียว เพื่อขยายผลความรู้ให้กับโรงเรียนและชุมชนที่สนใจ คัดเลือกครอบครัวตัวอย่างที่นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการจัดพื้นที่การเกษตรในครัวเรือน
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัฒนาสุวิเชียรเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำสวนพอเพียง ขอขอบคุณ ซี ซี เอฟ ที่ได้มอบพันธุ์ผักและความรู้ ในการดูแลค่ะ นี่คือสวนนี่คือสวนเศรษฐกิจของผมครับสวนเศรษฐกิจพอเพียงของผมครับ
ที่บ้านผมครับ
ที่บ้านผมครับ
ขอบคุณค่ะ ที่แนะนำเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนมาให้ยายปลูกที่บ้าน <laughs> ขอบคุณค่ะ
เย้
ผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีเขียว เพื่อการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสิ่งแวดล้อมปลอดภัย นักเรียนได้นำองค์ความรู้ที่ได้ จากการดำเนินงาน ทั้ง สี่ ด้านได้แก่ การสร้างความตระหนักรู้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี สิ่งแวดล้อมปลอดภัย การสร้างแหล่งอาหารมั่นคงในโรงเรียน พื้นที่สีเขียว และการจัดการขยะ ให้เกิดการสร้างมูลค่า การต่อยอดเกษตรปลอดภัย และอาหารปลอดภัยสู่ทางเลือกทักษะอาชีพเสริม รวมทั้งการต่อยอดสู่ครอบครัวและชุมชน
ในการวางแผนดำเนินงานในลำดับต่อไปคือ กิจกรรมเวทีสรุปบทเรียน เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการ รายงานปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาและเพื่อถอดบทเรียนการดำเนินงาน ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาสิ้นสุดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ในโอกาสนี้ขอขอบคุณมูลนิธิป้าทองคำและมูลนิธิ ซี ซี เอฟ จังหวัดมุกดาหาร ที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณในการทำสวนผักผสมผสาน
เพื่อให้พวกเราได้มีผักมากมายไว้รับประทาน และยังสามารถนำไปปลูกที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ
พวกเราโรงเรียนบ้านหนองเม็กขอขอบคุณค่ะ